โตโยต้ายอดฮิตยอดนิยมที่สุดในประเทศไทยจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัทซึ โมโนกาตาริใหม่แล้วจ้า
สวัสดีค่ะ น้องเหมยลี่แสนซนคนสวยจ้า
ยอดฮิตที่สุดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆยังครองแชมป์ อยู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน
ความอึด ความทน
ความแกร่ง
ความฮิต
ต้องยกให้เขาเลย
มาเลย
ต้องคันนี้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
จ้ะ
วันนี้มาพบกับรถรุ่นอะไรคะ
Toyota Hilux REVO 2.4e นะคะรองท็อปเกียร์ธรรมดาปี 2017 จ้า
จ้าปี 2017 ปีใหม่ๆเลยนะคะ เปิดราคาขายอยู่ที่
495,000 บาทเท่านั้นเลยจ้า
โอ้โห ราคาย่อมเยา
จ้ะ
ถูกกว่าป้ายแดงที่สำคัญออกรถกับเรา ใช้เงินดาวเพียงแค่
จัดฟรีดาวไปเลยจ้า
ฟรีดาวพอนะคะกำนั้นยังไม่พอ
ไม่พอ
พี่น้องกลับบ้านช่วงปีใหม่นี้แล้ว มันก็ต้องมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กลับไปด้วย
ต้องโอฟู
ต้องอู้ฟู่หน่อย งั้นก็แถมมอเตอร์ไซค์ฟรีอีก
หนึ่งคันไปเลยจ้า
ไปเลยจ้า คนเดียวสิทธิ์เดียวจำนวนจำกัดนะที่ฝ้าจอง
บ่พอบ่พอ
ยังไงอีก
ยังโอฟูบ่พอ
ยังไม่พอ
ช่วงนี้น้ำมันแพง
ยังไง
เติมน้ำมันไปอีก
เท่าไหร่
5,500 บาทจ้า
โอ้โหโคตรถูกเลย แต่ถ้าไม่อยากได้ค่าน้ำมัน ก็เอามาเป็นส่วนลดได้
หรือเอาไปเป็นขวัญถุงกลับบ้านให้พ่อให้แม่
ก็ได้เหมือนกันจ้านะคะ
จ้า
แถมยังให้ขับฟรีอีก
90 วันหรือ 3 เดือนไปเลยครับผม
จ้า โปรโคตรแรงเลยนะ
จ้ะ
คะ แล้วก็หลังจากนั้นค่อยผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
8,000 กับอีก 900 บาทเท่านั้น
เอาไปเลยพี่น้อง
อันนี้ราคาฟรีดาวนะ
ราคาฟรีดาว
ขั้นอยากผ่อนหน่อยก็หนีกระดาวมา
ดาวมาก็ลดลงอีกนะคะ
ใช่ ไม่มีปัญหา
โอเคมาดูรถเลย
มา สีขาวสวยๆเลย
ใหม่มากเลยนะ
ป้ายทะเบียนว่าบ่แมนบ่มีนะบ่แมนรถผิดกฎหมายนะ
มีเดี๋ยวให้เบิ้ง
มีป้ายทะเบียนนะ นี่มีทะเบียนนะแต่ว่ายังไม่ได้ติด
เนี่ย
ยังไม่ได้ใส่ขอป้าย
ใช่ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนป้ายอีก
รถถูกต้องตามกฎหมาย
ครับผม
จัดไฟแนนซ์ได้กับธนาคารของประเทศ
ของประเทศ
บอแมนว่ารถไปลักมา
เป็นธนาคารชั้นนำเลยนะ นะคะ
มา
มาเบิ่งรถเลย
เดี๋ยวมาดูรถรอบคัน
กระจังหน้าของเขานะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียม แต่ตรงเนี้ยเหมือน
วัยรุ่นมากเอาไปใส่โครเมียม โตโยต้าแก้ปัญหาเลย
จ้ะ
ใส่โครเมียมให้เลย
ใส่ให้เลยจบๆไม่ต้องไปวุ่นวายอีก
จ้ะ
นะคะ
อันนี้เป็นตัว E รองท็อปนะคะ ไม่มีไฟตัดหมอกเด้อ
แต่ไฟใส่กิฟเลย รถใหม่มาก
ล้อเดิม
ล้อเดิมจากโรงงาน
ไม่สมศักดิ์ศรีอีกแล้ว
ไม่สวยไม่หล่อ
กลับบ้านปีใหม่น้องนัด
ยังไง
มันต้องแม็กมาอย่างไม่ดี
ก็จัดให้เขาเลย
จัดให้ฟรี
ไม่ว่าจะเป็น
T37
ฟรี
RP1
ฟรี ฟรี
I30 C28
ฟรีจ้าจัดไปเลย
สี่ลายนี้เลือกลายมาได้เลยเด้อ
จ้า
คือขวางไหนวะมอไซค์เนี่ย
พวงอีลีล่ะ เดี๋ยวเอาออกก่อน ขออนุญาตนะคะ เพราะว่าพื้นที่คับแคบมากเลย อ่ะ มาดูฝั่งนี้นะคะ กระจกข้างของเขาเนี่ยก็ตกแต่งด้วยโครเมียม แล้วก็มีไฟเลี้ยวข้างให้ด้วยเด้อ
จ้ะ
นี่ไง ไฮลัก
กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ
จ้ะ ดูดีมีระดับเอาไว้ใช้งานขนของ
เออ
ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆ
เบาะเป็นเบาะผ้านะ ขาดนิดนึง เดี๋ยวจัดการให้ว่าเป็นหยังก็ต้องห่วง
บออกแบบนี้แน่นอน
เออ ออกไปนี่ต้องใหม่กิบ
จ้ะ
รถสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะคะ เดี๋ยวรอกันเด้อ เลขไมล์100,000 กิโลนะคะพวงมาลัย multifunction มีจอนะคะ แต่ไม่ได้จอสัมผัสนะ อันนี้สามารถบลูทูธได้นะคะแอร์แบ็ก3ลูก
จ้ะ
แล้วก็เกียร์ 5 speed นะคะ มี power mode แล้วก็ eco mode ด้วย ผ้าหลังคาใหม่ๆเลย สวยกริบเลยนะคะคันนี้ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกข้างปรับไฟฟ้า ปุ่ม central lock เด้อ
เฮ้ยแต่ว่าพวกการตกแต่งของเขาเป็นโครเมียมหมดเลยนะ
เออ
ดูดีตรงนี้แหละนะคะ
สวยเนาะ
บ่งบอกว่ามันเป็นความใหม่เนาะโฉมใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างหลังจะเป็นเบาะหนังสีดำไม่ชำรุดจ้า
จ๋า
บอกไม่แรงคู่มือยังอะไรไม่มีเดี๋ยวใส่ให้นะคะไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวใส่ให้เออจ้ะ
จ้ะ มาเบิ้งข้างล่างกันน็อตซอกประตูเดิมนะคะ รถไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าไฟไหม้แต่ต่อเลขคัสซีมา
จ้ะ ล้อขัดใจมาก เปลี่ยนให้
เปลี่ยนให้แน่นอนเพราะว่ามันไม่สวย
เปลี่ยนให้ทั้งสี่ล้อ หรือใครอยากจะทรงแบบไหน สั่งมาได้เลย
สั่งมาได้เลย
ยีราฟซิ่ง ยีราฟแคะโหลดเตี้ย เลียพื้น จัดให้
ทำได้หมดนะคะ แต่ว่าเบิ้งกับหูนะว่าถ้าใส่ล้อแม็กนี่ล้อปันใดแต่ถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะดูเดิมๆเอาไว้ใช้งานก็ได้สำหรับคนที่ไม่ชอบล้อแม็ก
หล่อมาก จ้ะ ตัว E นะ
จ้ะ
รองท็อปใส่กระบะ liner มาให้เรียบร้อยนะคะ
ตูดเดิมท้ายเดิม liner ไม่ใช่ของโตโยต้านะคะ
แต่ใหม่กริบเลยนะ
แต่ใช่ไม่กิบ
ไม่เคยบรรทุกหนักมา สวยๆเลย
ตัวรถเดิม body เดิม
ฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันนะคะ อยากได้เบอร์ใดสั่งเลย
สั่งมา
ขั้นบอสั่งมากก็ตามใจสั่งเขาเด้ น็อตซอกประตูเดิมๆนะคะ ไม่มีถอดมีแกะเด้อ เม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรบอทโรงงานสวยๆจ้า ไป เดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง
ได้บ่
เปิดบ่ขึ้นวะ
เปิดบ่บ่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ช่างมาดู ได้ไหม อ่ะบ่เป็นอย่างพี่น้อง
ไม่ได้ เดี๋ยวให้สร้างมาเบิ่งให้
ไม่มีปัญหาตรงนี้
แต่ว่าเครื่อง 2004 นะ เดิมๆไม่เคยทำอะไรมานะคะ น้องเมยเบิ่งแล้วก็น้องนัดก่อนนะนี่
แมนหรือว่าขั้นเจ้าอยากสิเบิงภายในจริงๆ
จ้ะ
ทักไลน์มาเดี๋ยวเอารูปรอบคันให้ดูเพราะว่าอันนี้รถเพิ่งเข้าเรายังไม่ได้เก็บงานมันก็ต้องมีชำรุดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แนวเปิดตรงเนี้ยมันอาจจะเสีย
มันอาจจะเสีย
แต่ว่ารถเรารับประกันเลยว่าไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตีลังกามานะคะ
จ้ะ
หรือว่าตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อตัวถังแจ้งเป็นสีเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเล่มเล่มชำรุด
จ้า ไม่ได้ทำอะไรเลย
รับประกันโครงสร้างเดิม ตัวรถเดิม ตัวถังเดิม รับประกันเลยนะคะแค่ตัวนี้มันเสียเด้อเดี๋ยวน้องเมย์น้องหน้าส่งให้เบิ้งเครื่องเดิมๆไม่เคยทำอะไรมา
จ้า รับประกันให้จ้ะ
แผ่นเพจยังมีครบสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน
ได้ ตรวจสอบได้เลยนะคะมา
จ๋า สำหรับวันนี้นะคะ Toyota Hilux REVO 2.4e นะคะ เกียร์ธรรมดาปี 2017 จ้า
เปิดราคาขายอยู่ที่
495,000 บาทเท่านั้นเลย
ออกรถกับเราสองคนใช้เงินดาวน์เพียงแค่
0 บาทเท่านั้นจ้า
0 บาทพ่อพี่น้องรับรถเลยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ออกกับเรานะคะขับฟรีไปอีก
90 วันจ้า
เอาไปรถทดลองขับก่อน ไปใส่งานไปอีกอย่างก่อนนะคะแล้วก็ตั้งหลักหลังจากนั้น
จ้ะ
3 เดือนค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
8,000 กับอีก 900 บาทเท่านั้นเด้อ
จ้าแล้วก็โปรโมชั่นนะคะ ค่าจัดให้
จ้ะ ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีพรบให้จะส่งรถถึงบ้านก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี ฟรี ให้ฟรี ฟรี
ถ่ายกรองเครื่อง
ให้ฟรีค่ะ
ถ่ายของเหลว
ฟรีจ้า
ฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ให้ฟรี ก็ฟรี
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart
อีก 1 ปีเต็มจ้า
แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกมูลค่า
5,500 บาทไปเลย
เท่านั้นยังไม่พอ ซื้อคันนี้แถมฟรี
มอเตอร์ไซค์1 คันไปเลยไม่ต้องลุ้นจ้า
จ้า นะคะ มาผู้ใดสนใจอยากสิซื้อสิจองเฮ็ดจังไสแน่
ทางเพจ Facebook นะคะ ลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรน้องเหมยน้องนัทปักหมุดอยู่ด้านบนนะคะส่วนช่องทาง
จ้า
YouTube ปักหมุดด้านล่างนะคะกดแสดงเพิ่มเติมกด add ไลน์กดทักกดโทรมาสอบถามมาซื้อมาจองกับเราได้เลยส่วน FC ท่านไหนนะคะที่กดไลค์กดแชร์ไปหรือว่าไปแนะนำเพื่อนให้มาซื้อมาจองด้วยได้ก็เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาทจ้าส่วน FC ท่านไหนนะคะที่ไม่อยากพลาดที่ใหม่ๆ
อ่ะ
กลัวไม่ทันรถเรา
กลัวไม่ทันรถเรา
ย่านประเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์แต่ว่ายังไม่เจอรถที่ถึกใจรออีกสักนิดนึง
จ้ะ รออีกจังหน่อยนึง
ก็ฝากกดติดตามนะคะกดติดดาวกด Subscribe ทั้งช่องทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ
จ้ะ เห็นโพสต์ก่อน จ้ะ
เวลามีคลิปใหม่ๆลงปุ๊บจะได้เห็นโพสต์ก่อน
เห็นก่อน
แล้วก็ FC คนไหนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กับเราบ่อยๆเดี๋ยวเราจะแจกเสื้อ FC ส่งไปให้1ตัวจ้า
ไปให้หนึ่งตัวจ้า ซื้อคันนี้แถมคันนี้ประกันคันนี้นะคะแต่ว่าคันนี้รถเดิมๆเป็นของแถมให้เล็กๆน้อยๆโอนเล่มให้เป็นชื่อคุณนะคะแล้วก็เอารถไปส่งให้บริการเซ็นสัญญาถึงที่
ให้ฟรีแต่ว่าโอนเล็มให้ จ้า ฟรี
ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านจ้า